Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you.
ชะ
Happy birthday
Day to you ชะชะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
อ่ะรอบสุดท้าย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ้าววันนี้มันเกิดกับใครคะ มันเกิดใครพูดหน่อย หมูอะไร
อะไร
หมูปิ้งโอ้
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานให้หมูปิ้งหน่อยขอให้หมูปิ้งอะไรใครใครใครเป็นคนเป้า
อธิษฐานอธิษฐาน
อ่าอธิษฐาน
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหมีรางวัลที่หนึ่งเลยโอ้โหใครเป็นคนเป้าพวกเราอาร์ตี้เป็นคนเป้าลูก
อ่าช่วยกันนะ
อ่าหนึ่งสาม
สาม